คดีน้องชมพู่เผยความลับขนน็อกลุงพล อาจารย์อ๊อดแจงยิบ เทคโนโลยีขั้นสูง ไม่มโนฝากสิทธาไปศึกษา ฝากความลับขั้นสูงให้สิทธา กรณีนายชัยพลวิภาหรือลุงพล อายุ 44 ปีถูกออกหมายจับ 3 ข้อหา ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ วัย 3 ขวบเมื่อ 11 พฤษภาคม 63 บนเขาภูเหล็กไฟ หลังจากนั้นทนายตั้มได้พาลุงพลเข้ามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และถูกควบคุมตัวไปลงบันทึกประจำวันที่สน.ปทุมวัน ก่อนจะส่งตัวให้กับพนักงานสอบสวน สภ.กกตูม ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น โดยหลักฐานสำคัญที่เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้จับกุมผู้ต้องหาคือเส้นผมของน้องชมพู่ที่ติดไปกับลุงพลและตกอยู่ในรถกระบะ เป็นเส้นผมกลุ่มเดียวกันกับ 36 เส้นที่ถูกตัดและสับด้วยมีด ซึ่งไปพบบริเวณร่างของน้องชมพู่ รวมทั้ง DNA ที่พบในขน 3 เส้น ครั้งแรกผ่านการตรวจ DNA แบบไมโทคอนเดรียพบว่าเชื่อมโยงกับเพศหญิง ระบุได้ว่าเป็นของญาติสายเลือดเดียวกันกับฝั่งแม่ อาจจะเป็นของน้องชมพู่ แม่พี่สาว ป้า น้า ยาย และเมื่อตรวจสอบละเอียดด้วยวิธีอนุภาคแสงซินโคตรอนด้วยเครื่องมือพิเศษที่มีเพียง 2 เครื่องในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้แก่ไทยและสิงคโปร์ พบความเข้ากันได้มากที่สุดกับป้าแตนที่เชื่อมโยงไปถึงลุงพล ซึ่งล่าสุด รองศาสตราจารย์ดร.วีรชัย พุทธวงศ์หรืออาจารย์อ๊อด อาจารย์ประจำภาควิชาเคมี คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อธิบายถึงแสงซินโคตรอนให้ฟังว่า ขณะนี้คดีของน้องชมพู่ต้องพึ่งพาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะเส้นขน 3 เส้น และเส้นผมอีก 36 เส้น ซึ่งต้องใช้เทคนิคเอ็กซเรย์โดยกล้องอิเล็กตรอนแบบส่องกราด ในการตรวจสอบว่าเป็นเส้นผมของใครและเข้ากับใครที่เป็นผู้ต้องสงสัย แต่ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ต้องการหลักฐานที่ละเอียดกว่านี้ จึงต้องพึ่งพาแสงซินโคตรอน ซึ่งในประเทศไทยมีอยู่ 1 เครื่อง อยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา โดยแสงซินโคตรอนจะช่วยเอ็กซเรย์ภาพตัดขวางของพื้นผิวของวัตถุวงเล็บในที่นี้คือเส้นผม ซึ่งหากภาพเอ็กซเรย์เส้นขน 3 เส้น เหมือนหรือเข้ากับบุคคลใดแปลว่าบุคคลนั้นคือคนร้ายหรือบุคคลใกล้ชิดคนร้ายดังนั้น จึงขอฝากประเด็นนี้ไว้ให้ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มลองแก้ดู คดีน้องชมพู่หนุ่มกรรชัยชี้แจงปมเส้นผมน้องชมพู่เผยหลักฐานตำรวจไม่ใช่อย่างที่เรารู้ หนุ่มกรรชัยอธิบายถึงประเด็นการเจอเส้นผมของน้องชมพู่ถูกตัดในรถของลุงพลตำรวจมีวิธีการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์จนทราบได้เผยหลักฐานข้อมูลตำรวจที่ไม่มีใครรู้เห็นแล้วจะอึ้งรอดูในศาล หนุ่มกรรชัยกล่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ถึงข่าวใหญ่กรณีลุงพล นอกจากพูดเรื่องของคดีและข้อวิพากษ์วิจารณ์ถึงการตั้งข้อหา3ข้อหาคือพรากเด็กอายุไม่เกิน15ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน9ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน ด้วยประการที่ ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งที่ป้าแตนหรือทนายตั้มออกมาโต้ในเรื่องของเส้นผมในรถลุงพลว่า เจอผมน้องชมพู่เป็นเรื่องปกตินั้น หนุ่มกรรชัยอธิบายว่าตำรวจมีวิธีทางวิทยาศาสตร์ตรวจสอบ โดยพบผมที่ถูกตัดจากศีรษะน้องชมพู่ไปตกในรถลุงพล เขาตรวจสอบได้โดยใช้แสงซินโคตรอน ว่าผมที่เจอในรถ ต่อกับผมที่หัวน้องชมพู่ได้ พิสูจน์ว่าวัตถุนั้นเป็นชิ้นเดียวกันหรือเปล่ามันตรวจได้หมดตำรวจถึงได้มั่นใจว่าผมที่ตัดจากหัวน้องมา36เส้น 1 หรือ 2 ในนั้นไปอยู่ในรถของลุงพล คือ1ในหลักฐาน ส่วน เส้นผมหรือเส้นขน3เส้นที่พบที่ตัวน้องชมพู่เจอผมที่ขาดไปแล้วไม่มีรากผมก็ไปตรวจด้วยวิธีไมโทคอนเดรีย DNA ฝั่งแม่น้องชมพู่และเจอว่าเป็นใครซึ่งก็เชื่อมโยงไปถึงลุงพลได้ หนุ่มกรรชัยกล่าวต่ออีกช่วงหนึ่งว่า ฟังข่าวแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝั่ง ฝั่งลุงพลก็มีโอกาสที่จะสู้ได้เพราะศาลยังไม่ได้ตัดสินก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ทางตำรวจก็คงต้องทำงานหนักทนายตั้มก็บอกว่ารู้แนวทางในการต่อสู้เตรียมไว้หมดแล้ว แต่มุมหนึ่งถ้าจะวิเคราะห์กันตรงๆเรื่องนี้ก็ปีกว่าแล้ว ความคิดเห็นส่วนตัวถ้าตำรวจจะจับแพะ 3-4 เดือนคงจับไปแล้วแต่เรื่องนี้ สังคมโจษจันกัน ถ้าตำรวจทำเรื่องนี้ออกมาผิดพลาด อาย ตำรวจคงไม่ยอม ผมเชื่อแบบนั้น ตำรวจไม่ยอมอาย แน่ กับเรื่องแบบนั้นในคดีนี้ เพราะสิ่งที่เรารู้ๆกันมา ไม่ว่าจะหลักฐานหรืออะไรมันแค่ 20% อีก 80% ที่ตำรวจเขาไม่ได้เปิดเผยออกมา มันอยู่ในสำนวนแล้ว เราไปดูกันในศาล เขาบอกว่า เห็นแล้วจะอึ้งว่ามันคืออะไร ไม่ใช่อย่างที่เรารู้ทนายรู้หรือใครรู้ เขาบอกมีอะไรมากกว่านั้นเยอะ สิ่งที่ตำรวจเขาเตรียมไว้ คดีน้องชมพู่ นางนลินเงินนาม หรือแม่ถอน อดีตสหายคนสนิทของนายชัยพลวิภาหรือลุงพลเปิดเผยว่า เรื่องของการออกหมายจับถือว่าเป็นเรื่องที่ดี และเป็นเรื่องที่ชาวบ้านรอคอยมานาน ยอมรับว่าเป็นเรื่องที่พูดยาก และไม่เคยคิดเหมือนกันว่าลุงพลจะเป็นคนก่อเหตุทำร้ายน้องชมพู่ เพราะที่ผ่านมา ทั้งการออกค้นหาเบาะแส การไปดูสถานที่ต่างๆ ลุงพลก็มีส่วนร่วมทุกครั้ง ตนจึงคาดไม่ถึงว่าหมายจับจะออกที่ลุงพล แต่ทั้งนี้ก็ต้องเคารพในพยานและหลักฐานที่มีของตำรวจ หากย้อนกลับไป ในการค้นหาเบาะแส น้องชมพู่แต่ละครั้ง รวมถึงในวันที่เกิดเหตุ ตนมีโอกาสเจอกับลุงพล และยังมีโอกาสไปส่งพระในตัวเมืองจังหวัดมุกดาหารด้วยกัน ลุงพลก็ไม่มีอะไรผิดแปลก ทำตัวปกติ ตนก็ยังให้กำลังใจและบอกไปว่าเด็กคงไม่ไปไหนไกล เดี๋ยวกลับหมู่บ้านไปก็ไปช่วยกันค้นหา ซึ่งก็ไม่คิดว่าผลสุดท้าย จะเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ อย่างไรก็ตาม ตนก็ไม่มีอะไรจะแสดงความคิดเห็นมากไปกว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ในหมายจับ เพราะยอมรับว่าค่อนข้างเสียใจที่คนใกล้ตัวมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ ตน เสียใจ ที่ไปการันตีปกป้องคนผิด และสุดท้าย ก็มาเป็นแบบนี้ ภายหลังนายชัยพลวิภาหรือ ลุงพลได้ออกจากหมู่บ้าน ช่วงกลางดึก และโผล่เข้ามามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อพบกับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มนั้น ความคืบหน้าล่าสุด ของคดีน้องชมพู่ ลุงพลเครียด ตำรวจชุดสืบสวนภาค 4 เข้าค้นบ้านหาหลักฐาน ตำรวจสืบสวนภาค 4 นำกำลังกว่า 20 นาย พร้อมหมายค้น เข้าค้นบ้านนายชัยพลวิภาผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่ เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม แต่ยังไม่ระบุว่าในคดีไหน เจ้าตัวรับกังวลใจ เพราะช่วง1 ปีมี FC ส่งของมาให้มากมาย เวลา 6:30 น.วันที่ 20 กรกฎาคม ตำรวจสืบสวน ภูธรภาค 4 ประมาณ 20 นาย ได้เข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ 79 บ้านกกอก หมู่ 2 ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ของนายชัยพลวิภา หรือลุงพล โดยอ่านหมายค้นให้เจ้าของบ้านฟังว่า หมายค้นนี้เป็นหมายศาลจังหวัดมุกดาหารที่ค 141/64 ลงวันที่ 19 กรกฎาคม 64 ออกหมายค้น ให้ พันตำรวจโท สุรบดินทร์ พลทอง สว สส กองบังคับการตำรวจภูธรภาค 4 กับพวกมีอำนาจค้นตามที่บ้านเลขที่ดังกล่าวในวันที่ 20 กรกฎาคม 64 เวลา 6 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา เมื่อได้สิ่งของที่ค้นแล้ว ให้ส่งหลักฐานไปที่สภ.กกตูมต่อไป จากนั้นตำรวจได้เข้าตรวจค้นใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง โดยมีนายชัยพล พร้อมกับ นายนิ่มเงินนาม ผู้ใหญ่บ้าน หมู่ 2 บ้านกกตูม ติดตามดูการตรวจค้น ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำหลักฐานที่ได้ไปที่สภ.กกตูม โดยไม่ได้เปิดเผยว่าตรวจค้นเกี่ยวกับคดีอะไร ทางด้านนายชัยพลวิภาได้ให้สัมภาษณ์กับเหล่ายูทูบเบอร์ว่า เจ้าหน้าที่ได้เก็บหลักฐานเกี่ยวกับคดี ตอนนี้ก็รู้สึกตกใจ และกังวลใจเรื่องสิ่งของ กรณีที่สิ่งของนั้นไม่ใช่ของตน แต่เป็นของ FC ส่งมาให้ เพราะไม่รู้ว่าในระยะ1 ปี มีคนส่งอะไรมาให้บ้าง จึงกังวลใจเรื่องนี้ ซึ่งตรวจค้น ครั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้นำโทรศัพท์ ซึ่งเป็นโทรศัพท์ใหม่ที่ตนและป้าแต๋นใช้งานไปด้วย ส่วนตำรวจที่มาเป็นตำรวจจากภาค 4 ไม่ใช่ของสภ.กกตูม